สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป unbox แกะกล่อง ฟิกเกอร์ spiber-man ครับ ว่าจะเอามาทำประกอบฉากกับพวกรถสเกล แล้วก็เอามาทำแบบ ทำหน้าทำท่าทำทางนะครับ แล้วก็ถ่ายเป็น ภาพ เอาไว้โพสต์เล่น ไม่รู้ว่ามันจะ ขยับได้ดีหรือเปล่านะ ราคาสามร้อยกว่าบาทครับ จากจีน เหมือนเดิม ไป เดี๋ยว แกะดูข้างในดีกว่า ว่าวัสดุมันเป็นยังไง ดูดิข้อต่อแน่นหรือเปล่า นี่อะไรเนี่ย มันหักหรือมันหลุดมาจากไหนเนี่ย อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นมือถือครับ แต่ทำได้กะโหลกกะลามากมือถือ เดี๋ยวต้องลอง เขียน ให้มันเหมือนโทรศัพท์ดู อันนี้มันหลุดมาจากไหนวะเนี่ย ตามราคาครับ <laughs> เอาอะไรมากมาย อ้าว ชิปหายแล้วมันหมุนยังไงของมันเลยอ๋อได้ละ มันขยับตรงไหนได้มั่งเนี่ย ขยับตรงขา โอเคอยู่ครับ สามร้อยกว่าบาท ก็ ใช้ได้อยู่ ไม่หลวมจนเกินไป มา อ้าว ไอ้เวร หาเอ้ย
What?
อยู่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่นี่แป๊บนึง อ่า ต่อเรียบร้อยแล้ว เมื่อตะกี้แยกล่าง นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน นี่ก็จะเป็นกระเป๋าครับ อ่านี่เป็นกระเป๋าครับ ก็ทำออกมา เหมือนอยู่นะ เดี๋ยวดูอย่างอื่นมั่ง ไอ้นี่ นี่อะไรไม่รู้เนี่ย ดูคู่มือก่อน โอ้ ไอ้นี่มันน่าจะเอาไว้ ดัน นี่ครับ น่าจะไว้ดันพวกลูกตา หรือดันตัวล็อกอะไรสักอย่างนะ อ๋อจะประมาณนี้ครับ นี่อันนี้มืออันนี้ สำหรับจับมือถือ ทำไมจับไม่อยู่วะเนี่ย ต้อง ยัดยัดเอาอะ มันมีหลายแบบอยู่มือเนี่ย ครับมันก็มีประมาณนี้เนี่ยไม่มีอะไร เยอะแยะเท่าไหร่ ก็เป็นหุ่นราคาสามร้อยกว่าบาท ที่ข้อต่อมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จัดท่าจัดทางถ่ายรูปได้อยู่ แต่ก็ต้องเบาๆมือ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองจัดท่าดูแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนท้ายคลิปครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับ ไปเจอกันคลิปหน้า